ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนะครับ ตั้งกราฟเทคนิคนะครับ โดยผ่านเว็บ Siamchart นะครับ เว็บ Siamchart นะครับ เป็นเว็บฟรีนะครับ ในการดูกราฟเทคนิคของหุ้นนะครับ กองทุนรวมออนไลน์ต่างๆ พร้อมข้อมูลย้อนหลังนะครับหนึ่งนะครับ ให้เราเข้ามาที่ Google นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ค้นหานะครับคำว่า Siamchart นะครับ Siamchart นะครับ เมื่อเราพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับ Siamchart มันขึ้นมาแล้วนะครับ เว็บไซต์ Siamchart ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็กดคลิกเข้าไปเลยครับอ่าคลิกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ในการสาธิตเนี่ยผมจะขอเปิดหน้าใหม่ไว้แล้วนะครับ เมื่อเรากดคลิกเข้าไปแล้วนะครับ เว็บ Siamchart ก็จะขึ้นมานะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับนะครับ เว็บ Siamchart นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับนะนะครับ มันก็จะมีการโชว์ SET SET ห้าสิบเซตร้อยนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือต่างประเทศนะครับ ทองนะครับ อะไรอย่างเงี้ยก็มีหมดนะครับ แต่คราวนี้เราต้องการจะไปดูกราฟหุ้นของเรา เราก็เข้ามาที่สต็อกครับ เห็นไหมครับ เข้ามาที่สต็อกนะครับ ดูเมาส์นะครับ เข้ามาที่สต็อกนะครับ แล้วก็มาที่ stock list ครับ กดคลิกเข้าไปใน stock list ครับนะครับ ถ้าเป็นของเพื่อนๆก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ แต่ของผมผมเลือกที่จะเปิดหน้าใหม่ไว้รอแล้วนะครับ โอเคนะครับอ่านะครับ มันก็จะเป็น stock list ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็น stock list ขึ้นมานะครับ พอเลื่อนลงมา นี่นะครับ ดูตามเมาส์นะครับ มันก็จะเป็น stock list ขึ้นมานะครับ ก็จะเรียงจากตัวเลขก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จึงจะมาเป็นอักษรนะครับอ่ะในที่นี้ผมจะขอตัวเลือกตัวอย่างก็คือหุ้น เอ เอ วี นะครับ ตัวนี้นะครับ เอ เอ วี นะครับ หรือ Air Asia นั่นเองนะครับ เราก็กดคลิกเข้าไปตรงที่หุ้นนี้เลยนะครับ หรือเราจะมาที่เปิดลิงก์ในแท็บใหม่ก็ได้นะครับอ่ะในที่นี้ผมเลือกเปิดลิงก์ในแท็บใหม่นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับปุ๊บเราก็จะเห็นนะครับ เราก็จะเห็นหน้าตากราฟเป็นแบบนี้นะครับ ในช่องด้านบนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยแท่งเทียนนะครับอ่าประกอบไปด้วยแท่งเทียนครับนะครับ แล้วก็เส้น อี เอ็ม เอ นะครับ พวกนี้เราไม่เอานะครับ เราก็จัดการปิดตรงนี้ครับ ตรงมุมครับ delete ออกไปเลยนะครับ ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอา กดออกไปเลยนะครับ มาดูต่อข้างล่างครับ มันจะเป็น แมค ดี Cross นะครับ อันนี้เราเก็บไว้นะครับ อันนี้เราเก็บไว้นะครับ แล้วเราก็มาเลือกปิดตัวข้างล่างครับ อาร์ เอส ไอ Cross ตัวนี้เราไม่เอานะครับ เนี่ยตัวนี้เราไม่เอานะครับ เราก็ทำการ delete ไปเลยครับ ครับ เมื่อ delete เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเหลือแค่นี้นะครับ เหลือแต่แท่งเทียนนะครับ volume นะครับ แล้วก็ แมค ดี Cross นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกที่ตรงนี้ครับ เรามาเลือกที่ Indicator ครับ กดคลิกไปหนึ่งครั้งครับ เมื่อเรากดคลิกไปหนึ่งครั้งก็จะมี Indicator ขึ้นมาต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ให้เราคลิกเลือกแต่สิ่งที่เราต้องการใช้ก็พอนะครับ เราเลื่อนมาที่ Ichimoku Cloud นะครับ Ichimoku Cloud นะครับพอกดคลิกเข้าไปครับ ก็จะมีเส้นกราฟ Ichimoku ขึ้นมาด้านหลังนะครับ สังเกตด้านหลังนะครับ จะมีกราฟ Ichimoku ขึ้นมานะครับ เราเลื่อนลงไปอีกครับ มาที่ Stoch อาร์ เอส ไอ Stoch อาร์ เอส ไอ ของเรานั่นเองนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ อ่า คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับ มันก็จะขึ้นมาเห็นไหมครับ ด้านหลังอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มากดตรงกราฟครับ หนึ่งคลิกครับ อ่า เพื่อเอา indicator ออกไปนะครับ หลังจากนั้นผมจะมาที่เส้นสีเขียวนะครับ หรือ Chikou Span นะครับ แล้วก็กด double click ลงไปครับ นี่นะครับ double click ลงไปนะครับ เพื่อที่ให้มี pop-up ของ Input เด้งขึ้นมานะครับ แล้วเราก็มาเลือกที่สไตล์ครับ มาเลือกที่สไตล์ครับ หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นมาบอกว่าเส้นเทนกังเซนจะเป็นสีแดง คิจุนเซนจะเป็นสีน้ำเงิน ชิกุ span จะเป็นสีเขียวนะครับ เซนกุ span A เป็นสีม่วง เซนกุ span B ก็จะเป็นสีม่วง เซนกุ span A และ B เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เอาออกก่อนนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่งงนะครับ เวลาดูเราเหลือแต่สีเทาๆไว้นะครับ ซึ่งเป็น ก้อนเมฆนั่นเองนะครับนะครับ แล้วเราก็มาเลือกความหนาของเส้นนะครับ ความหนาของเส้น ในที่นี้ผมจะเลือกทั้งสามเส้นนี้ให้หนาเพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับ หลังจากนั้นก็กลับมาที่ Input อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กดโอเคครับอ่าเห็นไหมครับ วิธีการตั้งกราฟไม่ได้ยากเลยนะครับ ถ้าต้องการที่จะดูเต็มจอก็กดคลิกที่ Full Screen ครับนี่นะครับ Full Screen Mode นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะเห็นกราฟแบบเต็มจอนะครับ แล้วเราสามารถคลิกเลื่อนกราฟได้นะครับ เลื่อนกราฟได้นะครับนี่นะครับ เลื่อนให้มันกว้างขึ้นนะครับ ดูง่ายขึ้น ใครจะถนัดในลักษณะอย่างไรก็ปรับเลยนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะออกจาก Full Screen นะครับ เรากด อี เอส ซี นะครับ หรือ Escape ออกไปนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับ จากกราฟ Day นะครับ หรือกราฟวันนะครับ ให้เป็นกราฟ Week นะครับ หรือกราฟสัปดาห์ ให้เรามาเลือกที่ตรงนี้ครับ หนึ่ง ดี เห็นไหมครับ หนึ่ง ดี นะครับ เราเลือกเป็นหนึ่ง week แทนนะครับ กราฟก็จะเปลี่ยนเป็น week ให้เราดูนะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนดูได้นะครับ หรือถ้าเราต้องการดูแบบเดือนนะครับ เราก็กดเป็นกราฟมันโอเคนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นเดือนให้เรานะครับ นี่เห็นไหมครับ หุ้นตัวนี้ก็เริ่มเข้ามาตั้งแต่ ปี สองพันสิบสอง นี่เห็นไหมครับ แล้วก็นับเป็นเดือนมาเลยนะครับ นี่อันนี้นับเป็นเดือนมาเลยนะครับ โอเคนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ แต่ถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อหุ้นนะครับ มาพิมพ์ที่ Type Name ได้เลยครับอ่าตรงนี้นะครับ เป็นหุ้นอะไรก็ดี เป็น ดี ดี ซี แล้วกัน ผมมีตัวนี้อยู่นะครับ ก็เลือกกดมาที่ตัวนี้นะครับ กราฟก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ แต่นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนชื่อหุ้นแล้ว เราก็จะต้องมาตั้งกราฟเองใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนชื่อหุ้นแล้ว เราก็จะต้องมาตั้งกราฟเองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆไปทดลองทำกันดูนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ สวัสดีครับ